เอาละครับไหนๆก็อยู่กันที่จังหวัดนครพนมกันแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปเบิงของดีของเด่นอีกหนึ่งอย่างที่เป็น
อืม อิหยังล่ะคะนี่
signature หลักนะครับของทางจังหวัดน้ครพนมที่ต้องบอกว่าใครที่ไปเยือนในจังหวัดนครพนมนี่ต้องไปเบิงสิ่งนี้นะครับ
โอ ค่ะ
signature หนึ่งเดียวในไทยครับกะละแมทูลใจอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมสืบทอดมรดกทางภูมิปัญญาเกือบเจ็ดสิบปีสร้างรายได้จากรุ่นสู่รุ่นเงินหมุนเวียนสะพัดครับเดือนละหลายล้านบาทเลยทีเดียวครับ นับว่าเป็นอีกอาชีพมรดกทางภูมิปัญญานะครับสำหรับกะละแมโบราณชื่อดังทูลใจซิกเนเจอร์ขนมหวานหนึ่งเดียวในประเทศไทยและก็เป็นที่รู้จักของประชาชนนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและก็ชาวลาวถึงแม้นะครับว่าสิมีการสืบทอดมานานเกือบเจ็ดสิบปีแต่ก็ยังคงไว้ถึงมาตรฐานรสชาติดั้งเดิมความอร่อยจนกลายเป็นขนมหวานของฝากที่มีชื่อเสียงรวมถึงเป็นเมนูซิกเนเจอร์ที่สร้างงานสร้างรายได้ให้กับชุมชนมาอย่างยาวนานมีเงินหมุนเวียนสะพัดเดือนกว่าละหลายล้านบาทเลยทีเดียวครับ
โอ้โฮ ต้องเบิ่งนะคะ เบิ่งภาพตามตอนนี้คืออยากกินแรงนะคะ เพราะว่าเคยได้ลองชิมแล้วต้องบอกว่ากะละแมหม้องนี้หอมหลาย เพราะว่าเพิ่นใส่เรื่องของโตห่อที่เป็นจากธรรมชาตินะคะ
แม่นครับ
เป็นใบตองนะคะ เราก็สิได้กลิ่นนะคะ ความหอมนี่ โดยจุดเด่นของกะละแมนะคะ ทูลใจนะคะ เพิ่นบอกว่ามีวัตถุดิบสำคัญก็คือแป้งข้าวเหนียวนะคะ ทำจากข้าวภูมิปัญญาชาวบ้านนำมาผ่านกระบวนการแปรรูป เป็นแป้งข้าวเหนียวก่อนจะนำมาผสมกับน้ำกะทิสด รวมถึงน้ำตาลนะคะที่ให้รสหวาน ส่วนสีธรรมชาตินี้มาจากเปลือกมะพร้าวแห้งนะคะ เอาไปเผา และก็เอามาบดแปรรูปเป็นสีผสมอาหารที่ให้สีดำธรรมชาติ โอ้โห ต้องบอกว่าตั้งแต่ฟังมาตั้งแต่ขั้นตอนแรกนี้ยังบ่มีหยังที่เกี่ยวกับสารเกิดขึ้นเลยนะ
ครับ
สีผสมก็ยังบ่ได้ใส่สีผสมอาหารที่เป็นตัวที่ว่าบ่แม่นจากบ่แม่นว่าบ่มาจากธรรมชาติ
เป็นเป็นเคมีอืมเป็นธรรมชาติล้วนนะครับ
อ่านะคะ อันนี้เป็นมาจากธรรมชาติล้วนๆทั้งนั้นเลยนะคะ เลยเฮ็ดให้เป็นสีดำแบบสวยงาม รวมถึงกลิ่นที่เฮาได้กลิ่นนะคะ ก็คือกลิ่นหอมที่เกิดขึ้นนี้มาจากเปลือกมะพร้าวนอกจากนี้เพิ่นก็ยังคงไว้เรื่องของเอกลักษณ์นะคะ อย่างที่เฮาเห็น signature ก็คือเรื่องของแพ็กเกจนะคะ ในการห่อใบตองนะคะ ใบตองกล้วยตานีที่ผ่านการบ่มโดยการตากแดด ก่อนสิเอามารีดอย่างประณีตนะคะ แล้วก็ด้วยเตารีดถ่านก่อไฟเฮ็ดให้เกิดความหอม และก็กลัดด้วยไม้กลัด ซึ่งทุกอย่างที่บอกมานะคะ เน้นเรื่องของวัตถุดิบหรือว่าวัสดุจากธรรมชาติ ปราศจากสารปนเปื้อน เป็นส่วนสำคัญที่ให้เกิดความหอม ทั้งจากใบตองกล้วยนะคะ และก็ตัวนี้สามารถเก็บไว้กินได้ประมาณเจ็ดมื้อนำกัน เพราะว่าต้องทานให้เบิดนะคะ เพราะว่าอาหารนี้เพิ่นบอกว่าเฮ็ดสดใหม่ทุกมื้อ ที่สำคัญที่สุดแต่ละหม้อกว่าจะได้กะละแมมาต้องใส่แรงงานคนกวนในกระทะประมาณห้าชั่วโมง คิดเบิ่งติล่ะ
อืม
ใส่แรงปานใดในการกวนแล้วมันเหนียวแห้งเดี๋ยวมันนึบนับมันเหนียวนะคะ ใส่ห้าชั่วโมงนำกันในการกวนในกระทะนะคะ ส่วนราคาขายกิโลกรัมนะคะ อยู่ที่กิโลกรัมละสี่ร้อยบาท คันเป็นขนาดห่อนะคะก็ห่อละห้าสิบบาท แล้วก็ห่อละหนึ่งร้อยบาท ตามน้ำหนักแต่ละเดือนนะคะ อย่างที่บอกไปว่าสร้างรายได้ได้หลายล้านบาท